สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านชวกรค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กนะคะจะพามาดูเด็กๆบ้านชวกรค่ะ นี่ทำอะไรกันอยู่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกเพาะของที่บ้านนะคะ นี่ อ้าวออกไปทำอะไรคะ มาค่ะ เข้ามาก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่แต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะนี่นะคะ สีทองเทาค่ะ นี่ สีทองเทาลูกเพาะจากฟาร์มเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขาวหางดำนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ สวยๆเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นสีเทานะคะ นี่สีเทา หนีไปแล้ว เข้าไปอยู่ในกรงกันหมดเลย <laughs> นี่นะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆสีเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้สีอะไรอะป๊าเนี่ย อันเนี้ย สีอะไรเนี่ย สีเนี้ย
ขาวล้วน
สีขาว ใช่เหรอ <laughs> ดำจัง เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ
เขาควันบุหรี่
นี่ค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ สีเบญจรงค์ค่ะ นี่ ตัวนี้สวยมากเลย จะให้ดูขาค่ะนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ ขาสั้นๆเลยค่ะนี่ เห็นไหมนอ นี่นะคะ นี่ สวยมาก แล้วก็มีสี ป่าเหลืองค่ะนี่ ตัวผู้นี่ สวยๆเลย แล้วก็ ตัวเนี้ยสีอะไรทองเทาเหรอ ใช่ไหมน่าจะเป็นทองเทา เพราะสี ออก
เหลือง
เทาๆนิดนึง ใช่ไหม
ทองเทาทองเทา
ทองเทา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทองหางดำปะ เนี่ยสีออก
ทองหางดำทองหาง
ทองหางดำนะคะ นี่ อันนี้ จะให้ดูขาค่ะนี่
ลองดำตัวหนึ่งที่ออกมาไปทางไหน
นี่ค่ะขา แทบจะไม่เห็นขาเลยนะคะ นี่เห็นไหม
ไก่น้อยเชื่องๆนะครับ
เชื่องทุกตัวค่ะ
ถ้าไม่เชื่องดูนะครับขนาดคนนั่งถ่ายใกล้ขนาดนี้ ยังไม่ไปเลยครับ
ไปไม่ได้ค่ะห้ามติด ไปไหนไม่ได้ดูนะคะ นี่ สวยๆทุกตัวค่ะ นี่นะคะ มีแต่น่ารักน่ารักค่ะ นี่มีสีเทาด้วยสีเทาอะไรนะควันบุหรี่เหรอ
คนบุรี
นี่นะคะ แล้วก็อยู่นั่นอีก นี่ อันนี้ก็สีเทาเหมือนกัน นี่ค่ะ พี่เลี้ยงนะคะ นี่พี่เลี้ยงค่ะ แล้วก็มีเบญจรงค์ตัวเมียขาสั้น จุ๋ๆเลยค่ะ
ปลาเหลือง
เอาปลาเหลืองเหรอ ไม่ใช่เบญจรงค์เอาปลาเหลือง โทษทีค่ะ เข้าใจผิด นี่นะคะ ปลาเหลืองอะไรปลาเบญจรงค์ เบญจรงค์หัว ดูหัว นี่นะคะ
ของเขา
สวยๆค่ะ วันนี้มีอะไรมากค่ะ พามาดูเด็กๆลูกเพาะค่ะนี่ เต็มเลยนะคะ มีแต่สวยๆเชื่องๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่มันบ่มันหมดกันนี่เลยมันกลุ่มหน่อยนั่นแหละ กลุ่มหน่อย
ฮะ
กลุ่มหน่อย
เอามารวมหมดแล้ว
อ๋อ
เอามาหมดแล้วรวมกัน แล้วก็ยังอยู่ข้าง แล้วก็อยู่ในบ้านยังไม่พร้อมลงดินอีกเพราะยังไม่ถึงเดือน เพราะว่าไก่เดือนหนึ่งเราจะเอามาลงดินนะคะ นี่ ลงดินให้เล่นดินเขี่ยดินค่ะ
30ตัวมันมี30ตัวบ่นับกับตัวนั้นบ่นับกับพี่เลี้ยงนะ
นี่นะคะ
แล้วพี่เลี้ยงเป็น31ตัว
สวยๆทุกตัวค่ะ ไก่ที่บ้านเชื่องทุกตัวนะคะ นี่ นี่ค่ะ ถ้าอยากให้บ้านชวกร ไปถ่ายไก่สีไหน ลูกเพาะหรือพ่อแม่พันธุ์ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ